อันนี้ของ
เป็นเหมือนแรงเลยลูก
เอ่อไม่ใช่ออเดิร์ฟเดี๋ยวเขาจะพูดเขาจะพูดเขาต้องเล่านิทานให้ฟัง
ยกเว้นจาน
ช่วยช่วยคืนจานนะครับที่เหลือทานได้เลย ตั้งชื่อเนี่ยเพราะว่าคอร์สเนี่ยผมเสิร์ฟในงานแต่งงานผมก็ผมแต่งงานที่บ้านนี่เลยครับก็เชิญแขกแล้วก็ให้เชฟที่ร้านนะทุกคนมารวมกันแล้วก็จัดเป็นคอร์สนี้เสิร์ฟตั้งใจทำคอร์สเนี่ยมาว่าแบบ เออ celebration อยากจะฉลองแบบเอาของเมนูที่มันเป็นมงคลทั้งหลายทั่วโลกอะครับเอามาใส่ในใส่ในตัวเมนูที่เสิร์ฟในทุกๆคอร์สก็เหมือนกับอยากจะอวยพรให้แขกทุกคนที่มาทานว่าแบบเออขอบคุณนะอยากจะให้แบบอายุมั่นขวัญยืนอะไรหลายๆอย่างแต่ละคำก็จะมีแบบปรัชญาชีวิตหรือว่าจะมีความหมายของในแต่ละพื้นที่อะครับว่าแบบเออคนจีนอาจจะรู้ว่าเส้นบะหมี่เขากินบะหมี่กันเพื่อแบบอายุยืนใช่ไหมครับประเทศอื่นๆก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังครับ คอร์สแรกเป็น amuse-bouche จะเห็นว่าผมหันตัวมาการองหาเข้าหา คุณอาทุกท่านนะครับก็อันเนี้ย จำลองมาว่าอันนี้เป็น ความหมายของชีวิตคืออยากจะเริ่มด้วยสิ่งนี้ก็คือชีวิตคนเรามันต้องมี เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานถึงจะรวมเป็นชีวิตนะครับก็ตัวอันที่หันหันหาที่เป็นมาการองนะครับอันนี้ทำมาจากผักดองของญี่ปุ่นข้างบนจะเป็นมาการองแล้วก็มีไข่ปลาเป็นรสเค็มอันนี้จะเป็นรสเปรี้ยวนะครับแล้วก็อยากจะให้ทานวนไปทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือจะเห็นว่าเป็น ตัวงาที่ผมเอาไปทำไปทำเป็นแครกเกอร์แล้วก็จะมีกุ้งอยู่ข้างในอันนี้จะเป็นรสเค็มครับเอาเอากุ้งอามาเอบิของจังหวัดอาโอโมริมาทำเป็นรสเค็มแล้วก็จะมีรสเผ็ดรสเผ็ดจะเป็นรากบัวที่อยู่ด้านบนรากบัวคือชีวิตที่สามารถผ่านพ้นจากกลตมขึ้นมาได้แบบชีวิตที่แบบผุดผลิบานขึ้นมาได้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรสเผ็ดครับก็ใช้มาจากปลาเอาไปป่นแล้วก็ไปอบแล้วก็ไปผัดกับตัวพริกโทการาชิของญี่ปุ่นเบสอาหารจะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวรสหวานจะเห็นเห็นอันนี้น่าจะเป็นข้าวโพด ทุกๆอย่างที่องค์ประกอบเนี่ยครับทำจากข้าวโพดอย่างเดียวหมดเลยก็ตั้งแต่แป้งที่อยู่ด้านนอกก็ทำมาจากเอาข้าวโพดไปบดแล้วมาตีขึ้นมาเป็นแป้งเป็นทาร์ตข้างนอกเอาข้าวโพดไปทำเป็นมูสเอาข้าวโพดไปทำเป็นเป็นข้าวโพดต้มเอาข้าวโพดไปทำเป็นครีมแล้วก็เป็นป๊อปคอร์นอีกอันหนึ่งวางไว้อยู่ด้านบนเค็ม เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครับเชิญชิมตามลำดับ
อืม
เห็นมีดอกไม้กลมเด็ดข้างนอก
เขาเขาขอดอกเขาขอจานคืน ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกินได้
เอาเรื่องให้น้อยเราเอากลับบ้านเลย
มันคือดอกไอ้บานไม่รู้โรยใช่ไหม
ไม่แค่ขวด
ไม่ไม่ไอ้สีชม
ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าใช่
อืมไอ้เค็มนี่ก็
ไม่แต่ถ้าอันนี้มันดอกคาร์เนชั่น
อืม
แต่อันนั้นอ่ะไม่รู้ดอกอะไร
นี่ปลา
ดีเลยยังมันน่าจะรู้เลยว่าอร่อยทุกอัน
อันแรกอร่อย
เป็นคนกินอะไรเร็วอยู่แล้ว กินช้าไม่เป็น
กินน้อยไม่เป็นด้วยนี่น้อยไป
กินน้ำไม่เป็นด้วย
ถ้าในงานแต่งผมอันนี้จะเป็นจานแรกที่เสิร์ฟครับเลยตั้งชื่อ Flower of Love เหมือนกันครับทางตะวันออกกลางเนี่ยเขาจะไม่ไม่มีอาหารทะเลกินกันเท่าไหร่ครับเป็นทะเลทรายนึกออกไหมครับเขาถือว่าคนที่มีตังค์ จะได้กินหอยซึ่งหอยเชลล์เนี่ยเป็นเป็นหอยที่แบบมันคาวง่ายมากเลยทางตุรกีเขาถือว่าใครทานหอยโฮตาเตะหรือหอยสแกลลอปครับ จะถือว่าเป็นคนที่แบบมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวที่เห็นเป็นเม็ดๆนะครับ
อืม
อันนี้ทำมาจากทับทิมผมเอาทับทิมไปคั้นเป็นน้ำแล้วทำเป็น molecular เป็นไข่ปลาครับ คือทับทิมทางตุรกีเขาเรียกว่าเป็นอัญมณีเหมือนกัน
อืม
ก็คือจานนี้ผมอยากจะเสิร์ฟแบบของของที่รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นทรัพย์สมบัตินะครับให้กับทุกคน แล้วก็ที่อยู่ตรงกลางนี้เป็นแอปเปิลครับแอปเปิลเอาไปทำเป็นเชอร์เบต อาจจะทานแล้วงงงงงนิดนึงเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยกินของเย็นกับของคาวเมื่อกี้ผมได้ยินคอมเมนต์ด้วยเมลอนเมลอนของเย็นกับของคาวไม่รอดใช่ไหมอันนี้ลองดูผมพยายาม research แล้วว่าอะไรที่มันกินกับ scallop เนี่ยแล้วมันแบบรสชาติช่วยชูซึ่งกันและกันนะครับ ก็ค่อยๆตักเชอร์เบตทานพร้อมกับตัวเนื้อหอยโฮตาเตะแล้วก็เมล็ดทับทิมทานพร้อมกันได้เลยนะครับเชิญครับจานนี้อยากให้สดชื่นครับเพราะอย่างที่บอกตอนงานแต่งนี้คือจานแรกอยากจะแบบทานแล้วรู้สึกสดชื่นเลยแบบชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความสดชื่นนะครับ
อยากแต่งขึ้นมาทันทีเลย ชอบปลาอยู่จานหนึ่งอร่อยมาก
ชอบไปกินเชอร์เบตมาก
กินแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นแบบ
กินแล้ว เป็นไง ฟิน
ถึงว่า
ท่านไหนรับไปบ้างนะครับสามท่าน
ฟิน
สองคน
ขอโทษนะครับ สดชื่นไหมครับอ้าวดอกไม้ก็ทานได้นะอันนี้ดอกฮันนี่ดิวนะครับตั้งใจใส่มาเพื่อทาน
เอาเหรอทานได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่ก็ต้องทาน
อะไรเสิร์ฟลงจานไปทานได้หมดนะครับ
ยกเว้นจาน
ยกเว้นจานของ
เขาบอกว่าขอจานคืน เขาบอกขอจานคืน
เช็ดหรือยังเช็ดยัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นี่ของเขา
เออ
นี่หวาย
มีชีวิตที่ยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรง
นี่ไม่ไปตัวเถาแล้วคุณ
หรือต้องเอาเอาตอนที่ว่าเดินไปหรือดูวิดีโออย่าง
ดูค่ะคุณธีวัฒน์เปิดดูโทรทัศน์เลย
ไม่ใช่ ที่ที่ว่าว่าเดินไป
ซุปหอมไหมครับ
หอมมากค่ะ
ชื่อเมนูว่าคัตสึซุปแปลว่าคัตสึภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าชัยชนะ เวลาแบบ คนญี่ปุ่นเขาจะไปสอบสอบหรือว่าแข่งกีฬาเขาจะกินหมูทอดทงคัตสึกันก็ก็เหมือนกับว่าแบบพ้องเสียงว่าแบบเอออยากจะเรียกชัยชนะครับ ซึ่งจานเนี้ยผมเล่นทำพ้องเสียงเหมือนกันว่าต้มมาจากทงคตสึซุปก็คือซุปกระดูกหมู แต่ว่าเนี่ยผมใช้หลายอย่างทำมากเลย อยากจะให้รู้สึกว่ามันเป็นเมนูซุปที่เหมือนจะง่าย แต่ว่าใช้เวลาเคี่ยวนานมากอันนี้ต้องเคี่ยวสองวันครับ ใช้กระดูกหมู กระดูกไก่ เป่าฮื้อกังป่วย เห็ดหอมสาหร่ายคอมบูปลาแห้งสามชนิดครับ แล้วก็เคี่ยวรวมกันถึงจะออกมาเป็นซุปตัวนี้ เวลาทานนะครับ มันดูใสนะรสลึกมากเลยครับ ลองชิมดูอยากจะให้แบบกะว่าในงานแต่งแล้วพอแบบมาทานมาวางพร้อมกันแล้วแบบมันจะหอมไปทั่วงานเลยอันนี้น่าจะได้กลิ่น
หอมมัน
ครับ แล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกของจานเนี่ยคือปลาที่ใส่ลงไป อันนี้เป็นปลามาได ผมนำเข้าปลามาไดสดมาอาทิตย์ละสองวันก็คือวันอังคารกับวันศุกร์ครับ ก็ปลามาไดเนี่ยสมมติว่า คนขึ้นบ้านใหม่หรือว่ามีใครใครแบบคลอดลูกเขาจะคนญี่ปุ่นอาจจะถือปลามาไดไปให้ตัวหนึ่งปลาไดมันพ้องเสียงกับคำว่าแบบโชคใหญ่เหมือนกับโชคที่ยิ่งใหญ่มากๆครับก็จะถือปลามาไดไปให้ก็อยากจะอวยพรว่าเนี่ยปลามาไดเนี่ยเหมือนแบบทานแล้วแบบเอ่อแบบเป็นสิริมงคลนะครับเชิญชิมดูนะครับ อ่ามีลูกชิ้นอยู่ด้วยลูกชิ้นปลาของทางญี่ปุ่นอันนี้เป็นลูกชิ้นนารูโตะเหมือนกับเป็นความกลมเกลียวครับสมานฉันท์นะครับ
ช้อนช้อน
ก็ซุปไง
เชิญชิม
ช้อนซุปใช่ไหม
ช้อนซุปอยู่ด้านบนนะครับ
นะนะเวลาเขากินนะ
อืม
เขาไม่ใช้ช้อนนะเขาอย่างเงี้ย
แล้วต้อง
ซดคู่คือ
อืม เราต้องทำอย่างนี้ด้วย
แล้วเขาจะดีใจ โอ้ยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เฮ้ย
แม่ไก่ไปหน่อย
ถ้าไปญี่ปุ่นไม่ต้องไปกับเฮนโซ กลัวคนญี่ปุ่น
มันหนี
เข้าใจผิด
ก็เลยสนุกดีว่า
ซีฟู้ดนะครับ
ค่ะ
ซีฟู้ดเป็นปลาหิมะครับใช้ปลากินดาระอร่อยมากเลย
โอ้ปลาน่ากินจังเลย
โอ้น่ากินจังเลย
สงสัยจะเป็นจานนี้มั้งที่ว่าอร่อยที่สุดอ่ะ
มีคนบอกเหมือนกัน
คราวที่ ไม่ใช่คราวที่แล้วที่มาทานอ่ะ
อ๋อ
น่าจะใช่อ่ะ
ครับ
เออ
ขออนุญาตนะครับ
ติดใจซอสอ่ะ
ครับ
เป็นซอสสุดลับ
ของเธออ่ะ
ใช่ครับซอสที่เดียวของผม
ปลาหิมะเหรอจ๊ะ
เออแต่ฉันตอบไปโทรไอ้ติดต่อไปทางไอ้นั่นอ่ะเขาขายทางอะไรที่ตรงนั้นเธอบอก Shopee ใช่ไหม
อ๋อ Shopee ใช่ครับ
เออแล้วมันไม่มีอ่ะ
ไม่เจอเหรอครับ
ไม่เหมือนกับว่ามันไม่ connect กันอ่ะกับของเธออ่ะ
เหรอครับ เอ๊ะหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปเซตระบบดูนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เพลงชื่อ Four Seasons of Life ครับก็ เอ่อที่ทำมาแบบว่าการที่เราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับก็จริงๆแล้วจานนี้มันเป็นจานที่สามที่เสิร์ฟในคอร์สก็ เนื่องจากว่าในงานแต่งผมมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งวัยรุ่นก็เลยทำสเต็กที่ให้รู้สึกทานได้ทุกคนนะครับใช้เนื้อส่วน short rib เขาเรียกว่าร่องซี่โครงเป็นเนื้อที่จริงๆแล้วมันเหนียวมากเลยถ้าเอามาย่างเลยมันจะแบบเพราะว่าเขามีเส้นเอ็นเยอะมีพังผืดเยอะถ้าย่างอ่ะเหนียวผมก็เลยต้องเอาไปตุ๋นเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับที่หกสิบห้าองศาก็ เราต้องเสร็จตอนที่แขกทุกคนมาที่งานนะครับแล้วก็เอามาย่างเป็นสเต็กแล้วเสิร์ฟลงเลยจะได้ texture ที่แบบนุ่มละลายอย่างนี้เลยครับมันจะแบบ ทานได้ทั้งผู้สูงอายุแล้วก็แบบวัยรุ่นนะครับแล้วก็ ตัวซอสที่ราดลงไปเนี่ยจะมีรส เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานขมมีขมด้วยผมใส่กาแฟลงไปเป็นตัวชูด้วยเพราะว่าเหมือนกับชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันอันเนี้ยแต่ละอย่างครับเนื้อกินกับซอสเนื้อกินกับมันเนื้อกินกับผักต่างๆครับคือถ้าแยกองค์ประกอบมาแยกองค์ประกอบทานมันก็จะอร่อยในแบบของเขาแต่ว่าพอทานร่วมๆกันนะครับเหมือนชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันมันก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลองทานแต่ละลองหลายๆองค์ประกอบอะครับค่อยๆทานพร้อมๆกันดูนะครับก็จะได้รสชาติหลายๆแบบไป ส่วนอันนั้นเป็นปลาหิมะกับซอสฮิเรียวเป็น original sauce ของผมครับก็ลองชิมดูได้เป็นซอสที่ใช้วัตถุดิบของญี่ปุ่นสิบอย่างมาเคี่ยวรวมกัน
ก็นั่นแหละมันน่าจะ
ก็เอามาตั้งใช้ตั้งชื่อซอสฮิเรียวเลยว่าฮิเรียวภาษาญี่ปุ่นแปลว่าปุ๋ย เอาชื่อแฟนมาตั้งเป็นชื่อซอสเลยแปลว่าต้องทำแบบที่ดีที่สุดมาครับลองชิมดูได้นะครับ
อืม ได้
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยปรุงนะเนื้อใช่ป่ะ เพื่อไม่ให้เสียรสชาติ
ไม่ได้ปรุงแต่เพิ่มความหอมของพริกไทย
และ
เป็นไงหิมะ
เคยกินแล้ววันก่อน อืม นี่เหมือนเดิมหมดเลย
ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหรอแต่ว่า
เขาเขาต้องเปลี่ยนเป็นสามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนเมนูใหม่หมด
อ๋อ
อืม
สเต็กนุ่มไหมครับ อันนี้เนื้อ เอ ห้า คาโกชิมะอย่างที่บอกมันเป็นเนื้อที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไรของเขาเลย อยากให้ชิมเปล่าๆดูก่อน ก็เวลาเคี้ยวแล้วนะครับ เวลากลืนลงไปอาจจะมีรสหวานเคลือบลิ้นหอมขึ้นจมูกเลยครับ คือ
เนื้อเหรอ
เนื้อที่ทำให้เขาชนะเลิศวากิวในปีเพราะจุดนี้เลยครับ
แล้วเธอกินสุกแล้วถึง
แล้วก็ปรุงเกลือพริกไทย
ไม่แต่เมื่อกี้มันดิบแล้วนะ
แล้วก็ตัวข้าวครับผัดกับมันเนื้อกับซอสที่เดียวก็ซอสประจำตัวผมเนี่ยครับ แล้วก็อยากให้คลุกไข่กับตัว กระเทียมเจียวอ่ะคลุกกินกับข้าวกับเนื้อพร้อมกันครับก็จะเป็นรสที่อยากจะให้เป็นอย่างตัวกระเทียมเจียวบางมากๆแล้วสไลด์มาบางเวลาเคี้ยวละลายในปากเลยครับเป็นเมนูที่ทำแล้วเจ็บตัวมากๆเลย
เจ็บตัวเลยเหรอ
เพราะว่ามันสไลด์บางมากไม่รู้ได้สังเกตป่ะเหลืออยู่เก้านิ้วเนี่ยครับ
อ๋อ
ฮะ
เฮียไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทันเออเหลาเหลียว
อ๋อ
โอ้
อีกนิ้วหนึ่งอะเอาไปฝากแฟนไว้
อะไร
เชิญเชิญชิมดูนะครับส่วนส่วนแซลมอนเป็นฟยอร์ทเฮาส์จากนอร์เวย์
เอา เอาเครื่องมือตัวไหนครับเอาเครื่องมือตัวไหน
แค่จริงๆแค่ช้อนก็พอครับ
ช้อนนะ
ครับช้อนส้อมได้เลยครับ
ช้อนอันเดียว
อร่อยไหมคะ
แล้วก็เอาข้าวผสมกับไข่เลยเหรอ
ใช่ครับคลุกกับข้าวข้าวไข่เนื้อทานได้เลยครับ
แล้วก็เนื้อด้วย สามอย่างเลยนะ
อันนี้เป็นไข่ดองกับโชยุเหล้ามิรินสาเกแล้วก็
ไข่แดง
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วนิดนึงก็จะเป็นไข่ดองที่รับรองว่าไม่คาวไม่ใช่ไข่ออร์แกนิกนะครับ
ข้าวไข่เนื้อกระเทียม
อืม
อร่อย
เนื้อแตก ถ้าแบบดู ในในหนังในการ์ตูนก็แบบ
แปลว่าอะไรเนี่ย นี่แปลว่า
ความอูมามิกระจาย
อ๋อ
อย่างนี้เลย
ความอูมามิมันกระจาย
ทำไมไม่เห็นนมออกมาเลยอะ น้องอัดนมออกมา
อืมเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่นี่ด้วย
จานนี้เป็น complimentary นะครับแถมเพิ่มให้
อิสรภาพซอยสามสาม ฝั่งธน
อ่าขอโทษนะช้อนตรงกลางครับ
เป็นเพราะร้านเป็นเพื่อนของเพื่อนอาแปะอีกที
อ๋อนี่เพิ่มให้
เพิ่มให้ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากจะสัมมนาคุณ อันนี้เป็น
ขอบคุณมาก
ในตัวบรรดาเนื้อทั้งหมดนะครับ อันนี้ที่ทานอยู่เป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่น มันก็จะมีความนุ่มมีความหอมด้วยตัวของของมัน แต่ว่าอันนี้ที่เสิร์ฟอะส่วนตัวผมชอบจานนี้ที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นวากิวที่เลี้ยงอยู่ในที่ออสเตรเลีย มันจะมันจะนุ่ม แต่ว่ามันจะมีรสที่ค่อนข้างจัดตามสไตล์ออสเตรเลียด้วย อ่าจากฟาร์มชื่อ Ranger Valley ครับ เกรด เอ สี่ มันจะไม่ได้นุ่มละลายในปาก แต่ว่ามันจะมี texture ให้ได้เคี้ยวบ้าง แล้วก็จะมีรสที่จัดกว่า อันนี้ชื่อเมนูว่า Aged Steak Aged Steak คือแบบอายุยืนนะครับ ผ่านผ่านพ้นช่วงวัยไปด้วยกันนะครับ อะไรอย่างนั้น ก็เอาเนื้อไป dry age กับตัวข้าวโคจิ ข้าวโคจิคือข้าวที่เอาไปหมักกับตัวมิโซะไอเวลาเขาทำสาเกเขาจะเอาข้าวไปหมักแล้วกลายเป็นสาเกใช่ไหมไอเปลือกกากข้าวที่เหลืออยู่มันจะมีรสอูมามิอยู่เยอะมากๆเลย ผมเอาข้าวตรงนั้นอ่ะเอามาหมักตัวเนื้อ ทิ้งเอาไว้เจ็ดวัน จนทำให้ตัวเนื้ออ่าตัวข้าวจะดูดน้ำในตัวเนื้อออกทำให้ตัวเนื้อเข้มข้นขึ้นมากๆ อยากให้ลองชิมเปล่าๆดู อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรมาเลย จะเป็นเนื้อที่แบบ ถ้าใครชอบเนื้อรสเข้มๆนะแล้วนุ่มๆอร่อยๆหน่อยคืออันนี้เลย ส่วนตัวผมชอบจานนี้ที่สุดเลยครับ ส่วนซอสเป็นซอส truffle mayo ก็ใช้เห็ดทัฟเฟิลมาทำเป็นตัวซอสครับ ลองชิมเปล่าๆดูก่อนก็ได้เติมเกลือพริกไทยตามอัธยาศัยครับ แล้วค่อยจิ้มซอสดูก็ได้ครับ
ชิมเลย
ถ้าชิมเปล่าเสร็จแล้วแล้วจะจิ้มเกลือจิ้มพริกไทยมันก็ไม่พอแล้ว เอาอีกแล้ว
มีปัญหาอีกแล้วพวกมึงอะ
ก็จริงๆอะค่ะเจ๊ลองดูดิมันมีกี่ชิ้นเองอะ
เขาให้คนละชิ้นไงเจ็ดชิ้นพอดี
คนละชิ้นกัน
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เติมเกลือพริกไทยแล้วก็เจาะไข่ทานได้เลยนะครับ
ข้าวเหนียวหน่อย
อืม
ข้าวเหนียวหน่อย
เหนียวหน่อยเหรออ๋อ ก็ยังมีระเรื่อระเลือดอยู่นะ แต่เมื่อกี้มันมันแดงจะแดงเกิน
เอ๊ะแต่ผมว่ามันนุ่มนะเนี่ย
นี่จะแข็ง
เฮ้ยทำไมไม่เป็นคนจีนจัง
เจอข้าวจานนี้ก็อิ่มแล้วนะ
มาขอน้ำส้มหน่อยนะครับ
อ๋อ
นี่พาสต้านะครับ เป็นเพสโต้พาสต้าครับเสิร์ฟกับกุ้ง
อ่าอ่า
เอ่อ อันนี้เป็นถ้าในงานแต่งผมอันนี้เป็นของคาวอย่างสุดท้ายแล้ว ก็คือกุ้งอ่ะ ในของคนจีนเลยอะครับ เขาถือว่าเหมือนชีวิตที่อยู่กันจนแก่เฒ่าอะครับ แล้วก็เส้นยาวเส้นยาวๆคือเส้นพาสต้าเนี่ยก็คือคนจีนเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอายุยืนนะครับ แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอน ก็ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ส่วนพาเมซานชีสที่ขูดลงไปเนี่ยครับ ก็เหมือนเส้นผมสีขาวที่อยู่กันจนแก่ชราครับก็เป็นจานที่อยากจะสื่อว่าเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับสำหรับจานนี้เดี๋ยวผมขูดพาเมซาน
อ๋อ
กุ้งอย่ากิน
แล้วกุ้งนี่สองตัวมาเกี่ยวกันด้วยนะครับ อยากจะให้ดูแบบน่ารัก
ใช่มันพันกันอยู่
ความหมายคือความรักที่กลมเกลียวอ่ะ
ใช่ครับแบบ อยู่กันแบบจนแก่เฒ่าแล้วยังเกี่ยวพันกันอยู่ด้วยครับเลยก็ก็เลยเอามาเกี่ยวกัน
ในในความหมายคือว่าตายก็ยังไม่แยกจากกัน
อ้าวของฉันแยกแล้วนะ
นี่ไงคะมันเกี่ยวกันอยู่เลย
ของฉันคนนึงมาอยู่บนฟ้า
แต่ชอบ
ก็ต้องชิมทั้งไม่อันนี้ ชิมแบบไม่รีบ
พรุ่งนี้ถ้ามีซีฟู้ดอร่อยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหมูแซ่บๆจะอร่อยนะ
แล้วคือมัน
อืม
กุ้งทะเลอ่ะนี่กุ้งทะเลอ่ะแชบ๊วย
แชบ๊วย แชบ๊วยตอนนี้แพงนะโลนึงเจ็ดแปดร้อย
อืม
ตัวใหญ่
เนาะไม่รู้นะนี่เขามาถามอยู่ซื้อมันละโลเดียวเอง สามร้อยยี่สิบ
ๆตลาดไหน
แต่ว่า
เหรอ ถูกจัง
ไม่ใช่เหมาหมดเหลือสามร้อยหมดไม่เอาซื้อมาเยอะแยะ
อันนี้ใช้ ส้มยูสึมาทำครับของทางญี่ปุ่น
เชื่อมเองเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เอา sun dry ครับ เอาไปตากแห้ง
อ๋อตากแห้ง
ข้างในผ่ามาจะมีเค้กที่อยู่ทั้งหมดสี่ชั้นครับข้างใน
เรียนอะไรก็ได้
ชอบมีของหวาน
ก็เป็นเค้กที่ทำยากมากเลย เพราะว่าเออมันมีสี่ชั้นนะข้างในลองผ่าดูจะมีชั้นที่เป็นตัวมูสทำจากส้มยูสุอ่ะคือภาพรวมของเมนูเนี่ยอยากทานแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ ทานหนักๆมาเยอะแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ชีวิตสดชื่นราบรื่นแบบนี้ ก็ข้างนอกจะเป็นเอ่อเจลส้มยูสุเป็นตัวมูสอยู่ชั้นนอก เป็นตัวอัลมอนด์เค้กเป็นตัวครีม แล้วก็มียูสุเจลลี่อยู่ด้านในแล้วลองผ่าตรงๆเลยจะเห็นครบทุกชั้นเลยทำยากมากๆครับอันนี้
แล้วข้างบนคือทองเหรอคะ
ข้างบนคือแผ่นทองใช่ครับ
แผ่นทองนี่ทานได้
ทานได้ครับ
แล้วไอ้แผ่นอันนี้คือส้มหรือว่า
ส้มครับ
ส้มอ๋อส้ม
เอาไปตาก
ตากแห้งมาครับ
อ๋อตากแห้ง
เชื่อมแล้วก็ตากแห้งครับ
นี่ไงเจ๊
แล้วก็จะมีครีมวานิลาอยู่ชั้นข้างในด้วย
มีสี่ชั้น
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ชิมอันนี้
กล้องดู
กล้องอยู่ไหนอะไม่ได้เปิด
เปิดอยู่เปิดอยู่ สี่ชั้น
สี่ชั้น มีมีมีสัตว์จานดาวเทียมอยู่ข้างบนด้วย
จานดาวเทียม
หนึ่งสองสามสี่
รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยว กลิ่นส้ม
ใช้ส้มยูสึของญี่ปุ่นมาทำครับ
อโน
มีรสส้มส้มเลย
หอมมาก
อโน
มีรสเปรี้ยวนิดๆกับหวาน อร่อยมาก
ไม่หวานมากไม่หวาน
ต้องกินทีละชั้นถึงจะรู้ว่าชั้นไหน
รสชาติยังไงใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้นี่
อัลมอนด์
ข้างล่างสุดนี่ครับ
ใช่ครับ
ปกติไม่ทำขาย
ทำไม่ไหว
ไม่ไหว
โอ้ใช้เวลาทำนานมากเลยครับ ตอนเสิร์ฟในงานแต่งเอาจริงยังเละกว่านี้เลยครับมัน มันมันทำยากอะอันนี้ก็เลยทำได้จำกัดแล้วคนเราเราทำมือทำด้วยมือทุกจานเลยทุกองค์ประกอบเลยมันเลยแบบไม่สามารถผลิตจำนวนมากได้
ตอนแต่งนี่ทำเป็นชิ้นใหญ่เลยนะ
ทำชิ้นใหญ่ครับ
แล้วทำไมหนูพวกพี่จะได้ไม่ต้องเสียสี
อันนี้คือมองบลังครับ
เอลิซ่า
มองบลังคือขนมหวาน แบบขนมหวานไฮโซของญี่ปุ่นนะครับก็ใช้เกาลัดมาทำเป็นตัวไส้แล้วก็บีบขึ้นมาจากเครื่องกดให้มันเป็นเส้นนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นตัวครีมชาเขียวทำจากอุจิมัทฉะแล้วก็จะมีไส้ถั่วแดงกวนอยู่ด้วยข้างล่างเป็นทาร์ตครับก็จะมีรสหวานละมุนละมุนจานเนี่ยใช้เกาลัดมาทำเพราะว่าคนญี่ปุ่นถือว่าเกาลัดคือทอง ก็เลยอยากจะอวยพรเป็นจานสุดท้ายแล้วว่าแบบก่อนกลับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆที่แวะมาทานนะครับ
แต่พี่อยากรวยอีก
สองชิ้นมาเลยให้ขอสอง
ชื่ออะไรนะ
ของมาถ่ายขอทาน
มองบังมองบัง
ชื่อเหมือนฝรั่งเศสเลยไม่เหมือนญี่ปุ่น
เอ้ยมองบังนี่เมืองมันใช่ไหมวะที่
สวีทเนี่ยภูเขามองบัง
ใช่
ใช่
นี่ผมต้องกินอย่างนี้
เออใช่
เฮ้ย
มันเป็นชาเขียว
มันเป็นมัทฉะ
อิ่มเลย ของหมดราคาเลย มันเมาเปล่าวะนี่หน้ามันแดง
อืม
อันนี้อร่อยมากเลย
หอมด้วย
ก็ชอบไส้ถั่วแดง
ไม่หวาน
อร่อย
ไม่ชอบกินหวาน
ความพยายามของเขาอะต้องคิดว่าความพยายามของเขา
เก่งมาก
เนี่ยบิดไอ้เกาลัดเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
อร่อยมาก แล้วมันไม่หวานเกินไป
ทาร์ตกรอบมาก
อืมอร่อยนะ
มันไม่หวานเลยนะเจ๊เจอมัทฉะนี่มันมันขมเลยนะ แต่อันนี้คืออันนี้มันอยู่ฝั่งนู้นมันก็เลยยังไม่เจอไม่เจอ
คนเขาชมว่าอร่อยมาก อันนี้
ขอบคุณครับ
เติมได้ไหมคะ
ติดคอเลย
ขอไอซิ่งใช่ไหมครับ
หอย
กินมัทฉะคืนนี้ไม่รอแล้ว
เฮ้ยมองบางมีเหลือไหมอ่ะ
เฮ้ย
มีสักชิ้นไหม
ที่ทิ้งทิ้งหรือหรือเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าได้ก็ดีเนาะ
สักครู่นะครับ
มีอันเดียวเหรอคะ
มีอันเดียว
ไปกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมหารแปด
อ๋อนี่มันเกิดเลยใช่ไหมครับ
ฮะใช่หารแปดนี่นับผมไปแล้วด้วยนะครับเพราะ พี่นันทนาการเดี๋ยวผมชนะนะครับ
ดีกว่าดีกว่าไอ้
เมลอน
ดีกว่า
เมลอนต้ม
มัน
เมลอน
ดีกว่าไอ้ที่ที่เรา ละเอียดกว่าด้วยไอ้นั่นก็ละละเอียดแล้ว
มันดูทันสมัยแล้วมันจะมีพิมพ์อยู่สี่อันนะ พิมพ์มันจะเป็นกลมๆแต่พอลงไปปั๊บกดมัน
ไอ้นั่นดีกว่ารุ่นเก่าแล้วดีกว่า